พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Hades เกมแนว action สไตล์ roguelike กราฟิกดูดีมีเอกลักษณ์ที่กวาดรางวัลมาแล้วมากมาย นอกจากจะมีการประกาศว่าจะมีภาค 2 เร็วๆนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการในเวอร์ชันมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นสมาชิกของ Netflix นะครับถึงจะเล่นได้ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยกันแล้วกัน นะครับ ทุกครั้งที่ท่านผู้ชมจะเริ่มเล่นรอบใหม่นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกอาวุธนะครับแต่ว่าอาวุธบางชนิดเนี่ยจะต้องใช้กุญแจ
Once in a while for a good time
ซึ่งมันได้จากการเล่นรอบก่อนหน้านี้นั่นเองครับก็เลือกเอาละกันว่าจะใช้ดาบหรือใช้ธนู ผมเลือกใช้ดาบกันแล้วกันครับ
Stygius blade.
โอเคครับเริ่มเข้าสู่ dungeon ได้นะครับ มาถึงได้รับ buff ก่อนเลย อันนี้ก็ต้องเลือกเอาครับว่าอยากจะได้อะไรครับ
Checked my weapon.
อันนี้แล้วกันครับโจมตีใส่เกราะนะฮะความแรงเพิ่มขึ้น 300% ครับผม ไปไปไป
Daedalus, wherever you may be right now,
เดี๋ยวศัตรูตัวแรกละลองดู
thank you.
ปึ๊บโอ้โหเป็นไงมองไม่เห็นเลยมันแอบหลังรูปปั้น นี่คือโจมตีปกตินะ แล้วเกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลาเราตีพวกสิ่งก่อสร้างอ่ะมันจะมีเหมือนกับว่าหินถล่มหรืออะไรเงี้ยเสาพังอ่ะโดนศัตรูเสียเลือดด้วยนะ ไม่มีนี่ด้วยกับดักกับดัก
More numbskulls?
ต้องระวังครับผม โอ้แทงไม่โดนอีก ใช้ skill บ้างดิโอ้โหกดผิดกดผิดกดผิด แค่ด่านแรกก็โดนหวดไปเยอะแล้วครับผม ศัตรูกำลังมามันจะมีวงเวทบอกอยู่ ตัวนี้ยังไง อุ้ยโอ้โหกดไม่ทัน เดี๋ยวจะล่อให้มันทุบก่อนนี่ไงนะ ดาบนี่การโจมตีจะมี
The underworld's power.
แค่ 3 แบบเนาะก็คือฟันเบาใช่ไหมฟันหนัก แล้วก็แดชฟัน แล้วก็มีขว้างของด้วยนะครับขว้างของนี่คือขว้างได้อันเดียวนะ เนี่ยแล้วเราต้องเดินไปเก็บด้วยนะครับ อันนี้คือจะต้องเล่นไปไกลๆก่อนแล้วไปเลือกบัฟที่มันสามารถเพิ่มเรื่องของการขว้างได้นะครับ รอให้ตีก่อนแล้วกัน อุ้ยโอ้โหยังจะโดนอีกนี่แค่ด่านที่2เนี่ยเลือดหายไปครึ่งหลอดละ <laughs> ท้าทายจริงๆครับ มาเป็นหมู่แบบนี้ไม่เนี่ยตีหนักตีหนัก ตีหนัก ขว้างของต่ออุ้ยโดนอะไรอะเมื่อกี้อ๋อมันติดเสา สะใจดีจริงๆครับ ดูสิได้อะไรต่อ อ้าวเติมเลือด Max HP 25% ชอบเลยไม่ใช่ 25% 25 ตัวเลขตายตัว เดี๋ยวผมแดชไปท่าใหญ่เลยละกันเนื่องจากว่าไอ้พวกนี้มันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่แน่ตีหนักตีหนักตีหนัก ตีหนัก โอ้สะใจแล้วครับผม พวกนี้มันโดนตีหนักทีเดียวแตกหมด
Good.
โอเคบางห้องเนี่ยมันจะมีทางแยกนะก็ต้องเลือกเอาดีๆว่าจะไปทางไหนเนาะช่วงแรกอาจจะมีแค่ทางเดียว เฮ้ย
Brimstones.
หนีทำไม อุ้ยโอ้โหโดนกับดักแทง นี่แน่ท่าหมู่ท่าหมู่ โอ้ยสะใจจริงๆว่ะ เรียบร้อย
That sound. That was revelry?
อันนี้น่าจะเป็นของตามเนื้อเรื่องหรือเปล่า
Hey there, Zaz man, how's it going?
ใช่เลยครับผมคือเราจะค่อยๆเก็บของตามเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีเทพมามอบ buff ให้กับเรานะครับอันนี้ก็เอาอะไรดีอ่ะอันนี้มันจะบวก buff ให้โจมตีปกติใช่ป่ะอันนี้เป็นอาวุธขว้างแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ขว้างเท่าไหร่แฮะ แล้วก็อันนี้เป็น dash ใช่ไหมครับจริงๆเวลาเราเลือก buff ด้านขวาเขามีบอกนะว่ามันจะมีผลอะไรกับปุ่มอะไรนะครับอันนี้มันบวกการโจมตีปกติเนาะอันนี้มันบวกอาวุธขว้างอันนี้มันบวกเรื่องของการ dash เอาไงดี นี่แล้วกันเอา dash แล้วกันครับ
Leave it to the god of wine to lighten things up around here.
ไป ไปทางไหนดีวะเนี่ย ซ้ายก่อนแล้วกันครับ ขวาร้ายซ้ายดี มา โอ้รอบนี้เจอร้านค้าครับผมโอเค ไม่มีตังค์สักอย่างเลยอ่ะแวะคุยหน่อย
Charon's shop.
มันคือเครื่องหมายตกใจก็คุยไปก่อนครับ
Fine date.
ไปต่อ ห้องนี้ยังไง โอ้ยบอสแล้วนี่เป็นกรรมไอ้พวกนี้มันชอบปาระเบิด ไม่ค่อยเก่งครับแต่ต้องระวังระเบิด แค่นั้นแหละ เอาทีละตัว นี่แน่ ไงเจอเสาพังรัวๆเป็นไงล่ะ แตก อุ้ยมันจะทิ้งระเบิดก่อนตายอีก ถอย ถอย นี่แน่ ทางงักไปดิ เรียบร้อยเอ้ยถอยถอยถอยเกือบโดนระเบิดอีกรอบ หนึ่ง
Anyone else?
รับของรางวัลจ้าเป็นรูปสายฟ้าอันนี้น่าจะของซูดใช่เลยครับผมเอาอะไรอีกล่ะทีนี้ เอาสีม่วงก่อนกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปบวกโจมตีปกติบ้างครับเมื่อกี้เราเอาแดชไปแล้ว
Is my hair sticking up?
อ่ะลุยต่อเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ
Ah, what I wouldn't give for, say, a healing flask of some sort.
โอ้ โห ถือถังกันมาเลยทีเดียวเชียวมันจะคามิกาเซ่ผมสินะ
Next.
พอได้ของซูเสร็จปั๊บเวลาโจมตีเนี่ยมันจะมี damage เพิ่มด้วยนะ แล้วก็มีสายฟ้ากระจายออกนะครับไอ้นี่มันโยนระเบิดจริงด้วยแล้วมันโยนโดนพวกเดียวกันเองด้วยนะ นี่เนี่ยรีบทำลายก่อนรีบทำลายก่อน รีบทำลายมันก่อนเลยอย่างแรกโอ้โหเดี๋ยว
Bottle of nectar.
เกือบแตกเหมือนกัน
Who should I give this to?
อ่ะลุยต่อ เพลินดีว่ะจริงๆนะเป็นเกมที่เล่นกี่รอบก็เพลินดีอะ จนกว่าเราจะเริ่มเล่นไม่ไหวแล้วเริ่มหัวร้อน <laughs> อุ้ยโอ้โหวิ่งมาโดนกับดัก เฮ้ยเดี๋ยวเกือบไม่ทันครับ นี่เนี่ย ผมแดชเสร็จแล้วผมไอ้นี่ไงกลางไอ้พิษได้ใช่ป่ะที่บัฟแรกเลยที่ผมเลือกมา โอเค อันนี้ได้มาเป็นเลือดสีม่วงนะครับเดี๋ยวเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดต่อได้มาทางนี้แล้วกัน เราจะเน้นไปทางซ้ายตลอดนะครับแล้วแต่ว่าจะเจออะไร เอาสิเอาสิเป็นไงล่ะ หมดยังยังไม่หมดเหรอนี่แน่ ตายยังตายแล้วเนาะ เฮ้ยยังไม่ตายครับมีตัววางระเบิด อุ้ยโอ้โหโดนรูปปั้นแต่ว่าเราตีรูปปั้นไม่ได้นะมันเป็นกับดักประจำฉาก นี่แน่ ตีหนักรัวๆเลยดีกว่าแบบนี้ศัตรูมาลายล้อมเล่าที่ทางแบบนี้ ผ่านแล้วครับผม
That ought to keep me going for a bit.
ได้ เลือดเพิ่มอีก 25ครับ โอ้รู้สึกว่าจะมาถึงห้องบอสเอาไม่ใช่บอสหรอกมันเป็นพวกตัวเก่งแล้วเป็นนักเวทซะด้วยสิอ๋อยังไงดีวะเนี่ย
Witches.
ไป โอ้โหเข้าไปจะแตกเอาโดนมันเวทใส่รัวๆ แดชเข้าไปไม่ดูตาม้าตาเรือเลยครับผม เอาต้องแลกแล้วว่ะจังหวะนี้ต้องแลก ไปโดนครับมันอยู่หลังเสา หมดยัง ยังอีก โอ้โหคราวนี้เจอไอ้นี่เต็มเลยปรีซึม ไปไหนนี่แน่นี่แน่ โอ้โหโดนเต็มเต็มจังๆผมจะตายแล้วเนี่ย หมดยัง ยังครับแค่เกาะมันแตกเฉยโอเคเรียบร้อยครับเลือดเหลือ4บอกเลยไปได้อีกไม่ไกลแน่นอนถ้าไม่ได้พวกดูดเลือด อันนี้อาวุธขว้างอีกแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย เอาอันสุดท้ายกันละกันครับก็คือเพิ่มความสามารถ hangover ก็คือ buff อันแรกที่เราได้มาเนาะที่เวลาเรา dash แล้วมันจะมีเนี่ยคลื่นๆแบบเนี้ย เอาความสามารถของ hangover ห้องนี้ไม่มีฝั่งซ้ายงั้นก็มาทางนี้เลยละกันไป ห้องนี้มันก็คือที่ขายของอีกเหมือนเดิมครับเอาอะไรดีล่ะอันนี้เพิ่มพลัง อันนี้เอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะได้เล่นง่ายขึ้น
I'll pay for that.
มีตังค์เหลือไหมไม่เหลือแล้วเนาะ คุยได้ด้วยนะเนี่ย
Beyond the present.
สำรวจได้อะไรได้
And I can reckon quite a bit.
ขอตีไหเล่นก่อนเผื่อได้ของ ไม่มีอะไรเลยไปต่อจ้า รอบนี้เจอบอสของแท้ครับผมของแท้ก่อนนี้เจอแค่ mini boss ต้องดูพฤติกรรมมันอีก แต่ผมมี hangover ผมต้อง dash แล้วก็ให้เขามาโดนพิษ เฮ้ยเรียกลูกน้องแล้วอุ้ยโอ้โหโดนอะไรวะมองยังไม่ทันเลย เรียบร้อยครับผมอาจจะเล่นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงแรกครับก็เลยทำให้เจอบอสแล้วตายเลย พอเราฟื้นแล้วเราจะมาเกิดที่ห้องนี้เสมอนะครับถ้าเกิดเจอใครคุยได้ก็คุยเลยนะแล้วมันจะมีการให้ของขวัญเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครด้วยนะครับอย่างก่อนหน้านี้ผมก็ให้พ่อไปเรียบร้อยครับท่าน Hades นั่นเองนะครับผม แต่แล้วแวะไปที่ห้องซ้ายนิดนึงนะครับจะมี NPC อีกคนหนึ่งเห็นป่ะนั่นแหละก็เวลาเราตายเดี๋ยวแวะคุยกับทุกคนที่คุยได้เลยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มระดับความสัมพันธ์ของตัวละครจะได้รู้เนื้อเรื่องมากขึ้นนี่ไงมันมีข้อมูลอัปเดตมานะครับสามารถอ่านประกอบเพิ่มเติมได้เลย เดินมาด้านขวานิดนึงครับจะเจอคนนี้ครับสามารถที่จะตกแต่ง renovate สถานที่ให้ เราได้ด้วยแต่ว่าต้อง
What's that there?
ไปหาของมาก่อนนะครับอันนี้ก็หายากนิดนึงนะในช่วงแรก
Something from the Fates.
พอคุยเสร็จครบทุกคนเรียบร้อยแล้วครับลองลงมาดู ด้านล่างบ้างนะครับนี่ไงก็คือเดี๋ยวเราจะตกแต่งห้องอะไรพวกนี้ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดมันเจอจุดนี้เนี่ยเห็นไหมจุดทองๆแบบเนี้ย
Hey, the lounge is open.
เดินเข้าไปสำรวจได้
A commemorative wall.
เลยนะครับก็จะได้ข้อมูล เพิ่มเติมครับผมเมื่อ
I'll never see my face up on that wall, I guess.
ทำทุกอย่างที่คิดว่าครบแล้วนะฮะก็เข้าประตูนี้ มันจะไปโผล่อีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งจะมีกระจกอยู่ด้านซ้ายครับคุยกับกระจกได้เลยครับส่วนนี้ก็คือการอัพความสามารถเสริมนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังโจมตีใช่ไหมแล้วก็อันนี้ทุกการผ่านไปในแต่ละห้องจะได้เลือดกลับคืนมาอันนี้คือถ้าเกิดว่าเลือดเราเหลือ1อ่ะมันจะดีดกลับมาเป็น 50% ได้1ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับส่วนอันนี้เขาบอกว่าเวลาเรา dash เนี่ยมันก็จะมีการ dash ได้ถี่ขึ้นนะครับบวกไปอีก1ถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดมากกว่านี้ก็ต้องมีกุญแจด้านล่างเห็นไหมต้องเก็บกุญแจให้ได้ครบ5อันก่อนนั้นช่วงแรกก็ อัพอะไรดีอ่ะอันนี้ละกันแล้วก็นี่ด้วยเพิ่มโจมตีครับ เดี๋ยวอันสุดท้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะเดี๋ยวเก็บตังก่อน เสร็จแล้วก็ออกจากห้องนี้นะครับมันก็จะไปเริ่มต้นใหม่นะครับก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เรา เลือกอาวุธเลยตั้งแต่แรกจำได้ไหมนั่นแหละคราวนี้ผมมีกุญแจมากพอแล้วก็จะเลือกอาวุธอันอื่นๆได้แล้วนั่นเองครับท่านผู้ชมก็เล่นแบบนี้นี่แหละครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมได้นั่นเองครับ
How's it going? Ready as I'll ever be.
ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้มีแค่2ส่วนครับคือการตั้งค่าทั่วไปเช่นเสียงเสริงนะครับความสว่างของหน้าจออะไรอย่างนี้นะครับมี God Mode ด้วยนะนี่โกงเลยอย่างกับเปิด Action Replay ครับคือ God Mode เนี่ยจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับทุกครั้งที่ตายอ่ะเราจะได้รับ buff โบนัสนะครับทำให้เราถึกขึ้นกว่าเดิม ส่วนอีกอันหนึ่งที่ตั้งค่าได้คือ Control ครับวิธีการควบคุมนั่นเองครับพอดีอันนี้ผมต่อจอยเครื่องเพลงเล่นไงมันสามารถให้เราเปลี่ยนปุ่มได้เลยครับว่าอยากจะทำอะไรตรงไหน